สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่กับการ ช่วงเล่นยามดึกอีกครั้งนะ ซึ่งครั้งนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวอัศ เออไม่ใช่อัศวินดิ เออเจอรี่นักกระบี่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดไหม แต่คนที่เล่นทัฟฟี่อ่ะคือเพื่อนผม เพิ่งได้เพื่อนมาใหม่แล้วมีดูดูด้วยในตานี้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวผักชีสใคร บาจะต้องเป็นคนที่ผักชีสเองละ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อันนี้เป็นด่าน เออสวนสนุกด้วยแฮะ ไม่ค่อยเจอ
The cat is on site.
วายของอันตราย วายวาย แทนที่ผมจะไปหยิบ เอ็กซ์ พี ก่อนเพราะปกติอาจจะ วาย ใจหายใจคว่ำหมด เพราะปกติอาจหยิบ เอ็กซ์ พี ก่อนนะแต่ว่าผมต้องรีบหยิบยาล่องหนก่อน แมวได้ไปนี่ยุ่งแน่ โอเคแมวอยู่ตรงนี้ เอ้ยดิจิตอลไปพยายามดิจิตอลไป เอ้ย ลบโอ้ย ทำไมต้องตีโดนผมอ่ะ ก็เลยคุณเราไม่เอา เสียบอยนี่แมวหยิบยาล่องหน เฮ้ยผมเดานะแมวมันน่าจะหยิบยาล่องหนว่ะทุกคน มันไม่ปล่อยหรอกของโคตรดีอะยาล่องหนแต่ไอคนนี้มัน เอ เอฟ เค ป่ะเนี่ย เอ้ย yo bro เอ เอฟ เค ป่ะเนี่ย ดีนะเขาไม่ใส่ของดีมา มาสอน skill นี่ก่อนเลย ปราสาทแม่มดไปกับเพื่อนไป ไปกับเพื่อนมากับเพื่อน ไหนไหนไหนลองของหน่อยลองของหน่อย โอ้โหใครจะคิดโล่หาย ผมหากับดักก่อนเอ้ยไม่ใช่ระเบิดดิระเบิดระเบิดระเบิดกับดักอะไรล่ะ เวรแล้วมันมา แมวมา แมวมา นี่นะทุกคนนี่คือเหตุการณ์ที่เรียกว่าแมวมา
Push through.
แล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าอันไหนตัวจริง ผมมีวิธีพิสูจน์ โอเคผมโง่มากเลย รีบโดดรีบโดดลงมากัน อีเอาดิถ้าเป็นตัวจริงมันจะมองไม่เห็นผมโอเคนั่นตัวปลอม ที่ประชิดผมว่านั่นคือตัวปลอม ยังไม่ต้องสงสัย เสียบ โอ้ยตับ คอยสิตายแล้วนี่ ใครก็ได้ซอยคอยเน่ละอีลา ปักไป โอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวจริง จับผมแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through. Just you wait, kitty.
โอ้ โหเรียบร้อยแตกคู่เลย
A mouse has been caught.
แตกคู่เลยแตกคู่เลย เดี๋ยวดิเฮ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
ช่วยด้วยเฮ้ยโดโด้ล่องหนมาว่ะโดโด้โดโด้โดโด้เป็นงานว่ะ โอ้ยโดโด้ตัวที โดโด้ไปช่วยเพื่อนแล้ว
A mouse has been rescued.
เออโดโด้เขาน่าจะวนกลับมา
Thanks. Help me!
เอ้ยโดโด้ฉันจึงวนกลับมาหน่อยดิ ฉันจึงวนกลับมา ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม น่าจะใช่แหละเพราะผมแค่ร้องเพลงเขา ฉันจึงวน กลับมา
Thanks.
มันขวางอยู่ ก็ว่าจากนั้นแล้วเนี่ยเสด็จเกือบเสด็จแล้วไง ได้เวลาหนี เกือบเสด็จตายแล้วไง มีเลือดให้ได้มากที่สุด โอเค
A mouse has been caught.
โดนไปสองรอบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ตรงนั้นโดนทีเดียวตายเลยนะ ไปครับมา อยู่ดีวะ พี่โดนจับอยู่
A mouse has been tied to a rocket.
แตกดึงว่ะ
Thanks.
ที่เข้ามาผมก็แตกแล้วอะ ผมปล่อยโดโด้ไป
I'll go get the cheese.
อ้าวแต่ชี่
A wedge of cheese has been pushed through.
วิ่งไปละ ผมพยายามเน้น skill ที่ผมจะ สามารถเอาไว้โจมตีได้ เลือด แมว มันยุ่ใส่บูล่ะอีลา เอาดิดื่มยาหน้าแมวเลยดิ เอาดิมันล่องหนผมก็ล่องหนเอาดิเอาดิเอาดิ เสี่ยงมากเลยนะเนี่ยอยู่คนเดียว ขอล่องหนผักชีก้อนนี้ให้เสร็จแล้วกัน อุ้ยมันตีโดนเป็ดดีไปนะ ว่าไปมันตีโดนเป็ด ผมจะหนีอ่ะนะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ใคร ก็ได้ซอยคอยเนละอีลา ว้าย ดวงดีจริง รู้จักไหมเขาว่าหนีอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่มันตัวจริงหรือตัวปลอมวะ ตัวปลอมตัวปลอม ตัวจริงกำลังมา
A mouse has been caught.
ฟิงฟิง นี่คือคำว่าวิ่งเร็วจัด แม่เขาว่าวิ่งเร็วจัด ครับผม วิ่งครับผม วู้ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอครูดาวแป๊บนึง รอช็อกแมวก่อน อุ้ยมึนเลย ใครแช่ผมเนี่ย โอเคผมล้มแบบโง่มาก ช่วยด้วยใครก็ได้
I can break.
อย่างน้อยมันก็เปลี่ยนจรวด เฮ้ย มาอวยพรงี้เลยเหรอ เอาดี ไม่คิดจะช่วยผมเลยเหรอ ช่วยหน่อย อืมเห็นจุดที่ผมกำลังจะไปเกิดใหม่แล้ว ก็ได้อยู่
Just you wait, kitty. A mouse has been caught. A mouse has been caught.
วีแล้ว มีชีวิตอยู่ได้แค่ชีวิตเดียวเท่านั้น แล้วผมต้องระวังจะจัดเลยอ่ะ ใครบอกว่าผมอยากระวังวะเนี่ย อุ้ยรอดไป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  อุ้ยระวังนะระวังนะ ระวังนะระวังนะ ดวงสวยอะไรขนาดนี้ ไม่นะ ไม่นะอย่าตาย ผมยังมีความหวังในตัวเพื่อน ทีมนี้เป็นงานอะ ทีมนี้โอเคอยู่ ผมมีความหวังในตัวเพื่อน ผมหวังกับตัวเพื่อนเนี่ย ไม่มีตัว
A mouse has been caught.
ผม เชื่อเขาเลยว่า
A mouse has been tied to a rock.
ไม่มีตัว
You wait, kitty.
ไม่มีตัว เอ่อ สู้เดียวอย่างผมแล้วเนี่ยเขาจะสู้ได้มั้ง จะสู้ได้เหรอวะ ทำไมแพ้สองตาติดเลยวะเนี่ย
Just you wait, kitty. A mouse has been eliminated.
ช่างมัน